สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับสุภูสุคนครับ พี่น้องครับ มาเบิงคิวงานของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับ อ่า ว่าเดือนพฤศจิกานี่ มีคิวงานนะครับ อยู่หมองไหนเนี่ย บอกได้เลยว่าพี่น้อง โอ้โหคิวงานแน่นเอียดนะครับ ผู้ใดว่าคิวงานหมอลำเสียงวิหคบ่หลาย ไปเบิงแล้วกันครับพี่น้อง ในเดือนพฤศจิกานะครับ แน่นเอียดเลยครับ อืม ไปเริ่มทั้งด้านวันที่หนึ่งนะครับ ของเดือนพฤศจิกานะครับพี่น้อง เออ วันที่หนึ่งพฤศจิกานะครับ วัดศรีจันทร์โพธาราม บ้านม่วง ตำบลม่วง อำเภอดอนจาน จังหวัดกาฬสินธุ์ โอ้ เสียงนี่คือเป็นเสียง เป็นตาย่านแท้ครับพี่น้อง <laughs> โอ้ พอดีผมอยู่ข้างนอกครับพี่น้อง เออ อยู่ทั้งระเบียงนะครับ บ้านอยู่ข้างหลังนะครับ เออ มันใกล้ถนนใหญ่ครับพี่น้อง มันเลยได้ยินเสียงเข้ามา อืม กับสร้างมันบ่ต้องไปสนใจเนาะพี่น้อง เออ เออ มันอยู่ใกล้ถนนใหญ่ก็ธรรมดาละ รถหลายก็สิมีเหตุการณ์หยังไงก็ อืม ก็สร้างเพิ่นเนาะพี่น้อง เออ ไปเบิ่งวันที่สองครับ เปิดวงรถแห่วงใหญ่เดินทางกทม วันที่สาม พี พี เอส เฮียตะวันกทม วันที่สี่ พี พี เอส เฮียตะวันกทม วันที่ห้า พี พี เอส เฮียตะวันกทม นะครับ วันที่หกรอยืนยันสถานที่นะครับ วันที่เจ็ด อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา วันที่แปด ตลาด ไอ คิว อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ วันที่เก้า บ้านสวนสวรรค์ ตำบลสวนกล้วย อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ วันที่สิบ วัดบ้านเหล่าเสน ตำบลบก อำเภอโนนคูน จังหวัดศรีสะเกษ วันที่สิบเอ็ด บ้านดงเปือย ตำบลคูซอด อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ ปาดพี่น้อง ศรีสะเกษสามมือซ้อนเลยครับพี่น้อง เออ วนเวียนอยู่แต่ในจังหวัดศรีสะเกษนี่แหละครับ สามมือซ้อนเลยครับพี่น้อง วันที่สิบสอง บุญกฐินบ้านโนนน้อย ตำบลบุ่งหวาย อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบล สิบสาม วัดป่าคำสว่าง ตำบลวังตาบัว อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม วันที่สิบสี่ วัดสะพานศรี อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร วันที่สิบห้า ตรงข้ามโรงพยาบาลวังสามหมอ จังหวัดอุดร เออ วันที่สิบหก ตลาดนัดกระสือ โอ้ คือเป็นตายานแต่ <laughs> เออ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น นะครับ สิบเจ็ด บ้านโนนหวาย ตำบลโนนหวาย อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี สิบแปด วัดเทพนิมิตร บ้านหนองแวง ต่อตั้ง ตำบล คีมชาติอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น แม่นบ่ล่ะ อ่านผิดก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อวันที่สิบเก้า บ้านท่านสสโสพลซารัม บ้าน หนองเก้าขา ตำบลเมืองแฝกอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ ยี่สิบถึงยี่สิบสามรอ ยืนยันสถานที่ ยี่สิบสี่ บ้านขอดอนแคนตำบล ขอใหญ่อำเภอ กู่แก้วจังหวัดอุดรทำบุญวันเกิดนกพงศกรครับวันที่ยี่สิบสี่เป็นวันเกิดเพิ่นนะครับเพิ่นจะกลับไปเล่นนะครับอยู่บ้านเพิ่นเองอีกคือเก่า นะครับพี่น้องเออวันที่ยี่สิบห้า งานงิ้วอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่น ยี่สิบหกบ้านฝาง อำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นยี่สิบเจ็ด งานลอยกระทง นะครับ วันที่ยี่สิบแปด บ้านโนน ป่าซางตำบลโนนป่าซางอำเภอผาขาวจังหวัดเลย ยี่สิบเก้าตลาดนัดคลองถมอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพู สามสิบงานงิ้วบ้านไผ่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นครับพี่น้อง นี่แหละคิวงานของ คณะหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร พี่น้องไปให้กำลังใจครับไก่มองไหนไปมองหันเด้อพี่น้องเด้อไปกำลังใจน้องอายสกุณาพรนะครับสู่ขู่สู่คน นะครับเออ นี่แหละครับคิวงานของหมอลำเสียงวิหก แน่นเอียดเลยครับพี่น้องอ่าบ่มีมือว่างจากมือครับอืม นี่แหละครับผู้ใดว่าคิวงาน หมอลำเสียงวิหก บ่หลายเบิ่งที่ละครับพี่น้องเดือนพฤศจิกายนครับเต็มอาญะครับพี่น้องอืมนี่ละเออ ครับพี่น้อง ใกล้หมองใดก็ไปหมองนั้นเด้อครับเด้อนะครับ โอ้บอกเลยว่า ตั้งแต่ น้องอาไอเข้ามาในหมอลำเสียงวิหกนี้ถือว่า มาสร้างสีสัน มา เฮ็ดให้ วงหมอลำเสียงวิหกนี้ เกิดความอลังการขึ้นหลายพี่น้อง ถือว่าเป็นแม่ทัพน้อยก็แล้วกันเนาะครับเออพ่อจ๋าก็เป็นแม่ทัพใหญ่ ลูกก็เป็นแม่ทัพน้อยนะครับมาเสริม มาเฮ็ดให้ หมอลำเสียงวิหกยกระดับขึ้นอีกครับพี่น้อง เฮ็ดให้แฟนคลับ เอฟ ซี นี่โอ้โห คอยติดตาม หลายกันเข้ามาเรื่อยๆครับพี่น้อง เออ น้องอ๊ะอายมาอยู่แค่บ่จักเดือนได้พี่น้องนะครับเออก็เฮ็ดให้ เกิดอ่าฮือฮากันอยู่นะครับ ในเรื่องของอ่าความสามารถนะครับ พรสวรรค์ของน้องอ๊ะอายสกุณาพรนี่แหละครับบ่ว่าจะเป็นการฮ้องการลำ นะครับการแสดงนะครับพี่น้องโอ้โหได้สมบทบาทนะครับบอกเลยว่าฝีมือล้วนๆครับพี่น้อง นี่แหละครับ ก็ถือว่าเป็น ตัวอย่างนะครับให้กับ ลูกๆหลานๆนะครับที่อยากจะ มีความใฝ่ฝันเนาะพี่น้องก็อยากจะเป็นศิลปินนักฮ้องนะกับน้องอ๊ะอายนี่แหละก็เป็นตัวอย่างนะครับให้ น้องๆหนูๆหลายๆคนก็อยากจะเป็นศิลปินนะครับ ก็ ต้องมีการฝึกฝนและก็บวกบวกกับ พรสวรรค์นำได้ครับพี่น้องเออ ถึงจะสามารถเป็นศิลปินได้นะครับเพราะว่าการร้องการล่ำเนี่ยมันใส่ศาสตร์ทักษะที่ค่อนข้างจะยากพอสมควรอยู่ได้ครับพี่น้องบ่แม่นว่าไผสิฮ้องสิล่ำได้ง่ายๆเด้นะครับแต่ต้องมีความสามารถทางด้านนี้นำครับพี่น้องเออนี่แหละครับมันเบิ่งแล้วหลายๆคนก็ว่าคือง่ายจริงๆบ่ง่ายเด้ครับพี่น้องเออล่ะเฮ็ดให้ หลายๆคน เอฟ ซี ก็ประทับใจเนาะว่าน้องอ๊ะอายนี่ เวลาขึ้นเวทีนะครับ เออ คันเป็นเด็กน้อยสิบเอ็ดปีนี่ผู้ลังคนเด้ครับพี่น้อง อ่าตื่นเวทีเด้ ฮ้องเพลงกะ ไปบ่ถือไปบ่เป็นเด้ครับก็ถือว่าเรื่องของการตื่นเวทีตื่นอ่าเขาเรียกประมานะครับพี่น้องนี่แหละครับแต่น้องอ๊ะอายนี่บอกเลยว่า สุดยอดครับ เขาเรียกว่าความสามารถเกินตัว ครับพี่น้องโอ้โหสุดๆครับ นี่แหละครับเฮ็ดให้หลายๆคนหลงไหลนะครับหลงรักน้องอ๊ะอายแบบ โง่หัวบ่ขึ้นละตอนนี้นะครับหลายๆคนแฟนคลับ เอฟ ซี ก็บอกว่าเบิ่งน้องสู้มือว่าสั่นว่าบางมือก็ แทบบ่ได้หลับบ่ได้นอนครับเบิ่งยามว่างก็เบิ่งเที่ยงก็เบิ่งจังซี่ครับก่อนสินอนก็ต้องเบิ่งตื่นมาก็ต้องเบิ่ง โอ้นี่ครับแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับเพิ่นก็ให้การต้อนรับนะครับอ่าสนับสนุน support น้องอายสกุณาพรนะครับเฮาแฟนคลับ เอฟ ซี ก็ซอย สนับสนุนนะกันต่อไปเนาะครับ จากลาคลิปนี้ไปนะพี่น้องก็อย่าเจ็บอย่าจนนะครับให้ร่ำให้รวยสุขสุขคนเด้อพ้อกันในคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ